การที่ลูกจะประสบความสำเร็จได้ในอนาคต ฝึกให้เก่งอย่างเดียวคงไม่พอ เพราะเขายังต้องมีทักษะสมองไว้คอยควบคุมความคิดและการกระทำไม่ให้เป็นไปตามอารมณ์ ซึ่งจะทำให้เขามีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ไม่ท้อแท้ล้มเลิกง่าย ๆ เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องสร้างให้เขา มีครบทั้งสติปัญญาและภูมิต้านทานอุปสรรค เพื่อให้เขามีทั้งความคิด ความมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อกับทุกสิ่งที่ทำ ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จในอนาคตของลูก
มารู้จริง ปฏิบัติจริง เรื่องการฝึกทักษะสมอง เพื่อสร้างภูมิต้านทานอุปสรรคให้ลูก กับ สิบ สุดยอดกูรู เรื่องการเลี้ยงลูกระดับประเทศ ที่งาน Shaping Destiny Life Experience by Nutricia สร้างทักษะสมอง เสริมภูมิต้านทานอุปสรรค สู่ความสำเร็จ สิบถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนี้ที่ The EmQuartier ลงทะเบียนฟรีก่อนใครที่ Nutricia Shaping Destiny dot com.